โลกปัจจุบันก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล เทคโนโลยีได้เข้ามามีส่วนช่วยทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลง และสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เสมือนย่อโลกทั้งใบมาไว้ในอุ้งมือเรา แต่ยามเจ็บป่วยเรายังคงต้องการมือที่อบอุ่น และคนที่เข้าใจความต้องการของเรามาดูแลอย่างใกล้ชิด สมิติเวชก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลด้วยเทคโนโลยีการรักษาอันทันสมัย แต่เรายังคงใส่ใจในการดูแลที่ลึกซึ้งถึงความต้องการของคุณ ตั้งแต่ปี 1979 นับเป็นเวลากว่า 40 ปีมาแล้ว ที่เราให้บริการผู้ป่วยทั้งคนไทยและต่างชาติ ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัยในทุกยุค โดยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนได้รับความไว้วางใจจากคนไข้ทั่วทุกมุมโลกเพิ่มมากขึ้นทุกปี โรงพยาบาลสมิติเวชสาขาต่างๆ ประกอบด้วย สุขุมวิท ศรีนครินทร์ ธนบุรี ไชน่าทาวน์ โรงพยาบาลเด็กสมิติเวช โรงพยาบาลญี่ปุ่นสมิติเวช และ2สาขาในภาคตะวันออก ศรีราชา และชลบุรี ที่สามารถรองรับผู้ป่วยในอนาคตได้อีกจำนวนมาก เพื่อสอดคล้องกับโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก โรงพยาบาลเด็กสมิติเวชโดยความร่วมมือกับ Doernbecher Children's Hospital สหรัฐอเมริกา มีความเชี่ยวชาญและได้รับมาตรฐานระดับสากล และโรงพยาบาลญี่ปุ่นแห่งแรกในประเทศไทย โดยความร่วมมือทั้งทางการแพทย์และการจัดการกับ Takatsuki General Hospital ประเทศญี่ปุ่น ที่ดูแลคนญี่ปุ่นได้มากถึง 400 คนต่อวัน ได้รับการรับรองมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น ตั้งอยู่ใจกลางเมือง สะดวกสบายสำหรับคนญี่ปุ่น ทั้งในประเทศและภูมิภาคอาเซียน ในยุคดิจิทัลโมบายข้อมูลและบริการทางการแพทย์ของสมิติเวชได้มาอยู่ในมือคุณ โดยนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยดูแลสุขภาพเบื้องต้น สามารถนัดหมายแพทย์ ดูประวัติการรักษา และชำระค่าบริการ และด้วยสมิติเวช Virtual Hospital จึงสามารถคุยกับคุณหมอได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลก การปรึกษาแพทย์ผ่านทางออนไลน์ การให้บริการส่งยา บริการทางการแพทย์ถึงที่บ้าน และอื่นๆ เหมือนนำโรงพยาบาลมาไว้ในมือคุณ สะดวกครบจบทุกเรื่องสุขภาพบนมือถือของคุณ ทุกที่ทุกเวลา ด้วยการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้ง อีกทั้งความใส่ใจในคุณภาพและบริการ ทำให้สมิติเวชนอกจากจะได้รับรางวัลการันตีคุณภาพทั้งทางการแพทย์และการบริหารมากมายแล้ว เรายังได้รับรางวัล World's Best Hospitals 2017 ถึง 2019 3 ปีซ้อน สิ่งที่เราภูมิใจยิ่งกว่ารางวัลต่างๆ คือความสำเร็จในการรักษาผู้ป่วยโดยแพทย์และผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ คลินิกป้องกันการคลอดก่อนกำหนด ศูนย์ปลูกถ่ายไขกระดูกในเด็ก ศูนย์ศัลยกรรมเด็กและทารกแรกเกิดครบวงจร ศูนย์รักษากระดูกสันหลังคด สถาบันโรคตับและทางเดินอาหาร ศูนย์ดูแลผู้ป่วยเด็กและทารกภาวะวิกฤตและฉุกเฉินครบวงจร ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉิน สถาบันหัวใจ นวัตกรรมการผ่าตัดยุคใหม่ Age Friendly Hospital ศูนย์ส่องกล้องโรคข้อและเวชศาสตร์การบาดเจ็บทางการกีฬา การแพทย์แบบเฉพาะเจาะจง วินิจฉัย ป้องกัน และรักษาลึกระดับยีน การรักษาเซลล์มะเร็งได้แม่นยำขึ้น หรือกระทั่งการป้องกันโรคพันธุกรรมซ้ำซ้อน เรียกว่าเป็นการแพทย์แห่งอนาคตที่สมิติเวชได้นำมาใช้แล้ว เพื่อสร้างอนาคตที่สุขภาพดีไปกับคุณ เพราะเราไม่อยากให้ใครป่วย สมิติเวช